เห็นต้องไปทำพิธีอะไรแบบครูพี่พรเลยทำไมเขารวยกว่าครูเป็นหลายล้านเท่า ไม่ต้องเอาใครมาเปรียบกับเรา เราก็ไม่เคยเปรียบกับใคร คุณเข้าใจความหมายที่ครูพูดไหม ถ้าเราขอไปแล้วเราจะรับ เราจะเชื่อ เราจงเชื่อในสิ่งดีที่เราทำทุกคน นี่คือสิ่งที่มันสะท้อนว่าเมื่อบุญหมด เมื่อบุญเก่าหมด ไม่รู้จะเจออะไร แล้วจะไม่ดีกว่าเหรอทุกคนที่ อนาคตที่ยังมาไม่ถึงอ่ะ เราสร้างบุญเพื่อไม่ให้กรรมมันมาทำอะไรเราได้ หรือกรรมมันตามทันหรืออะไร มันจะผ่อนเบาทุกคน เพราะมันต้านพลังงานบุญไม่ไหว เห็นไหม ครูอ่ะทุกคนขนาดเป็นคนแทบไม่ทำบาปเลยนะ ก็ไม่รู้แหละ น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่เราอ่ะเลี้ยงสัตว์หรือเปล่า เลี้ยง เลี้ยงแบบเลี้ยงสัตว์อ่ะเนาะ เราเป็นเกษตรกรอ่ะ ครูก็เลี้ยงปลาดุกทุกคน ฟาร์มปลาดุกแบบ เยอะมากๆอ่ะ เป็นแบบ โอ้โห เป็นสิบสิบไร่อ่ะ แล้วก็อยู่กับวิญญาณไก่อ่ะ คือไม่ได้ฆ่าไก่ ไม่ได้เชือดไก่ แต่ไปรับไก่ที่ถูกเชือดแล้ว ที่ถอนขนแล้ว ที่เป็นตัวตัว เป็นโครงโครง เป็นตัวตัว เอามาแล้วก็มา มาเอาปอดตับไตไส้พุงเขาออกอ่ะ คือเอามาแยกขายตูด แยกขาย เอ่อ อก อะไรแบบเนี้ย ทุกคน น่องนึ่ง ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่คนฆ่า โรงงานเป็นคนฆ่า แต่ทุกคน คนเรามีกรรมเป็นแดนเกิด คนเรามีกรรมที่เลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับกรรมที่เราเลือก เลือกแล้วนะคะ เราจะบอกว่ามันเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นการทำมาหากิน ถ้าไม่ทำอันนี้จะไปทำอะไร ไม่มีวิชาความรู้ อ่ะ มันเป็นข้ออ้างของเราอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ นะคะ แต่เราก็ต้องยอมรับกรรมไง เป็นไง ถูกแหวกอก แหวก เอาตับ เอาเออ ไม่ใช่ เอาหัวใจออกมา อ้าว ลิ้นเสียสี่ลิ้น เอาซ่อมลิ้น อ้าว ลิ้นเปลี่ยนไม่ได้ เสียยุ่ยหมดเลย อ่ะ ถ้าไม่รีบซ่อมตอนนี้ อาจเสียชีวิตได้ ซ่อมลิ้นด่วน เออ โอ้ หัวใจนะคะ เส้นเลือดฉีกขาด เลือดออก อ้าว สูบเลือดออก ฝืด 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 อ้าว เปลี่ยนลิ้นหัวใจ อ้าว เอ้ย เปลี่ยนเส้นเลือดหัวใจ ดีนะใส่บาตรตั้งแต่อนุบาล ดีนะใส่บาตรตั้งแต่เด็ก ดีนะเข้าวัดเพราะพ่อแม่พาเข้าวัด ดีนะสวดมนต์เป็นเพราะคุณตาคุณยาย ดีนะที่รู้ว่า เออ วันพระคืออะไร เอ่อ การทำบุญคืออะไร มีกฐินผ้าป่า มีอะไร เห็นตั้งแต่เด็กจนโต กลายเป็นบุญสะสม ไม่งั้นตายอย่างเขียดไปแล้วทุกคน ตายตั้งแต่หมอบอกว่าผ่ารอบสองไม่ได้แล้วแหละ ตายตั้งแต่เป็นรอบแรกแล้วแหละทุกคน เพราะหมอบอกมีเปอร์เซ็นต์รอด สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าบุญเก่าไม่มาช่วยจะอยู่รอดปลอดภัยมานั่งปากดีอยู่แบบนี้ไหมทุกคน ไม่ คุณจะไม่ได้ยินเสียงแวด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 น่ารำคาญหูหรอก นะ แต่ครูก็เชื่อว่าเสียงของครูคือเสียงของคนบุญ เพราะครูรอดมาได้แล้วมามีชีวิตได้มานั่งเล่านั่งพูดให้พวกคุณฟัง นั่นคือบุญกำหนด นะคะ กรรมเราชดใช้ค่ะ ไม่ใช่ไม่ชดใช้ ครูก็ผ่าตัดใหญ่นะคะ ก็เป็นการชดใช้กรรมอย่างหนึ่งเห็นไหมแล้วครูก็อยากสร้างบุญโดยการเอาร่างกายบริจาคเลยนะคะเพราะว่าอ่ะหัวใจเสียแล้วลิ้นเสียแล้วไม่เป็นไรปอดยังดีตับยังดีถึงต้องตรวจสุขภาพทุกปีนะคะตรวจใหญ่เลยเพื่อต้องการรักษาปอดตับอ่าม้ามหรืออะไรที่มันหรืออะไรที่มันพอใช้ได้ค่ะไตเตยที่มันยังดีอยู่เอาไว้บริจาคคนอื่นเพราะฉะนั้นต้องตรวจทุกปีเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราสร้างบุญเอาบริจาคเลยค่ะร่างกายครูกับร่างกายบอสเราบริจาคสองคนเลย นี่แหละทุกคนที่ครูกำลังจะบอกคุณว่า ไอ้สร้างความไม่ดีมันสร้างง่ายแต่สร้างความดีมันสร้างยากนะคะแต่ไหนๆก็เลือกสร้างก็เลือกสร้างความดีไงทุกคนนะไหนๆจะเลือกแล้วแล้วความดีนี้แหละการที่เราขอ เชื่อ แล้ววันนี้ครูถามคุณก่อน ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกเชื่อ ว่าบุญบาปมีจริงว่าการปฏิบัติทำให้รวยได้จริงว่าการสวดมนต์ทำให้เทวดาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินจริงๆถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไปต่อแถวขอใหม่ คุณก็จะขออยู่แบบนี้ค่ะแล้วถามว่าคุณขอแล้วคุณได้ไหมไม่ได้ เพราะคุณไม่เกิดความเชื่อ พอคุณไม่เกิดความเชื่อคุณไม่ทำตามหรือทำแล้วคุณไม่เห็นเห็นได้อะไรเลย ทุกคน บุญบาปคนเราไม่เท่ากันไม่งั้นคุณคงเกิดมาเป็นมหาเศรษฐีกันแล้วค่ะ จริงไหม เอาความจริงมาพูดนะคะ ถ้างั้นเราคงเป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่เกิดกันแล้วค่ะ ถ้าทุกคนมีบุญมาเกิดเหมือนกันหมด แต่ในเมื่อเรากำหนดชีวิตเราเองไม่ได้ตั้งแต่เกิดมาถึงทุกวันนี้เริ่มจากวันนี้ทำไมไม่กำหนดล่ะคะมัวแต่นั่งแบบว่าใช่สิฉันกำหนดชีวิตตัวเองไม่ได้นั่งนอยอยู่แบบนี้ทำไมไม่กำหนดซะล่ะคะตอนนี้ กำหนดเลยค่ะ เริ่มต้นจากวันนี้ก็ไม่ได้สายแต่อย่าเริ่มต้นบ่อย นะคะเพราะคนที่เขาเริ่มต้นมาห้าปีสิบปี เขาไม่กลับ